รวมค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญจาก Bitkub ไป Exchange อื่น เหรียญไหนคุ้มที่สุดมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญใน Bitkub นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin หรือว่าทุกๆเหรียญนะครับใน Bitkub เนี่ยเวลาที่เราโอนไป Exchange อื่นนะครับเช่นโอนจาก Bitkub ไป Binance นะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในคลิปนี้ผมจะมาบอกทุกๆเหรียญนะครับใน Bitkub เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้สามารถตัดสินใจได้นะครับว่าควรโอนเหรียญไหนดีนะครับเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อการที่เราจะทำกำไรได้มากได้น้อยเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเราโอนเหรียญไปนะครับและค่าธรรมเนียมถูกเนี่ยในการที่เราจะนำเหรียญนั้นนะครับไปทำกำไรเนี่ยก็จะค่อนข้างมีมากกว่านะครับกับเหรียญที่มีค่าธรรมเนียมการโอนที่ค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆก็สามารถเซฟหน้าจอนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจกับเพื่อนๆได้เลยนะครับวิธีการดูนะครับอย่างเช่นอันแรกนะครับ Bitcoin นะครับผมค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า Bitcoin นะครับผม Ethereum ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า Ethereum นะครับให้เพื่อนๆดูฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับของเหรียญที่อยู่ซ้ายมือนะครับผมทั้งหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นสิบเหรียญแรกนะครับต่อมาเพื่อนๆก็สามารถเซฟไว้ได้เลยนะครับ สำหรับปัจจุบันนะครับเหรียญใน Bitkub นะครับมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด เหรียญด้วยกันนะครับแต่ว่าเหรียญที่สามารถทำการโอนได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับเพราะจะมี สาม เหรียญนะครับที่ถูกตัดออกไปจาก Exchange Bitkub ไปแล้วนะครับผมก็จะมี ไอ เอ็น เอฟ ซี ที เอ็กซ์ ซี นะครับผมแล้วก็ Donny นะครับ แต่จริงๆ Donny เนี่ยยังสามารถโอนไปได้นะครับแต่ว่าไม่มีกระดานให้เราเทรดแค่นั้นเองนะครับผม ต่อมานะครับหน้านี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแต่ละเหรียญนะครับใน Exchange Bitkub นะครับซึ่งผมได้เปรียบเทียบให้กับทุกๆเหรียญแล้วนะครับว่าค่าธรรมเนียมแต่ละเหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่บาทนะครับผมอันนี้เป็นค่าประมาณนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันก็จะมีการสวิงในวันนี้อาจจะราคานี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้หรือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะราคาแตกต่างจากนี้ก็ได้แต่อันนี้ก็จะเป็นแรงคร่าวๆให้นะครับผมว่าค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็สามารถแคปหน้าจอไปได้เลยนะครับ วิธีการดูก็อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Bitcoin นะครับจำนวนที่ใช้นะครับ เวลาที่เราโอนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า บี ที ซี ถ้าเทียบใน Exchange Bitkub นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสองบาทจุดแปดสิบแปด สตางค์นะครับ อีกตัวอย่างนึงก็คือ Ethereum นะครับ หรือว่า อี ที เอช นะครับ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผม ค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบห้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์นะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่าสามเหรียญที่ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดนะครับมีเหรียญอะไรบ้างและสามเหรียญที่ราคาแพงที่สุดใน Bitkub นะครับมีอะไรบ้างเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้เราไปดูเหรียญทั้งหมดที่มีใน Bitkub นะครับว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญใน Bitkub ทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับทีนี้ผมจะมาสรุปค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญใน Exchange Bitkub นะครับที่ถูกที่สุด สาม อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟัง นั่นก็คืออันดับหนึ่งนะครับเหรียญซิลนะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์เท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับเหรียญซิล อันดับสองนะครับก็คือ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับหรือว่า Stellar นั่นเอง ศูนย์จุดศูนย์สอง เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด สตางค์เท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากเหมือนกันนะนะครับผมแล้วก็อันดับสามนะครับก็คือเหรียญเนียนะครับผม ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า สตางค์นะครับผมสำหรับ สาม เหรียญแรกนะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมถูกที่สุดใน Bitkub นะครับก็มี ซิล เอ็กซ์ แอล เอ็ม และ เนีย นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญใน Exchange Bitkub ที่สูงที่สุดนะครับสามอันดับแรกก็คืออันดับหนึ่งนะครับ เอ เอ วี อี นะครับผมค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับหรือว่าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด บาทนะครับถือว่าแพงมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับอันดับสองนะครับก็คือเหรียญของ โอ เอ็ม จี นะครับผมค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า คอยนะครับผม เปรียบเทียบเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ และอันดับสามนะครับก็คือเหรียญของ เอส เอ็น ที นะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คอยเลยทีเดียวนะครับผมหรือตีเป็นเงินไทยบาทก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นตารางสรุปค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญใน Exchange Bitkub นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะเวลาที่ผมมีอะไรอัปเดตนะครับเพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่พลาดข้อมูลกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ